ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมกิจกรรม โครงการควบคุมป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และการควบคุมโรคไข้เลือดออกที่ชุมชนบัวคูณค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นางโสภาพฤกษาโสภาที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดคลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดที่ได้ร่วมกันจัดการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง ยี่สิบ ชุมชนณที่ทำการชุมชนบัวคูณเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายวรานนท์ตานพันธ์ประธานชุมชนบัวคูณพร้อมประธานแต่ละชุมชนสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลแม่สอดนำความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาเสนอให้กับผู้สูงอายุได้รับทราบพร้อมเข้ารับการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุตามโครงการควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการประชุมให้ความรู้จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอด การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องโครงการควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องการควบคุมการป้องกันการรักษาโรคไข้เลือดออกและการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายและการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ เรื่องอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและเรื่องการออกกำลังกายประกอบเสียงเพลงโดยมีเจ้าหน้าที่คลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเป็นวิทยากรในการให้ความรู้